ความงดงามของกุหลาบ ราชินีแห่งบุพชาติหลากสีนานาพันธุ์ ที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ สะท้อนถึงพระราชฤทัยรักธรรมชาติ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และความตั้งพระราชฤทัยที่จะให้สวนกุหลาบแห่งนี้ เป็นแหล่งรวบรวมสำหรับผู้รักและสนใจมาศึกษา โปรดให้จัดหากุหลาบสายพันธุ์ต่างๆมาปลูกไว้อย่างต่อเนื่องนับสิบสิบปี จนปัจจุบันรวบรวมพันธุ์ไว้ถึงประมาณ230สายพันธุ์ นับเป็นสวนกุหลาบรูปแบบธรรมชาติ ที่รวมพันธุ์ไว้มากที่สุดในประเทศไทย เฉกเช่นเดียวกับกล้วยไม้ไทย ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ที่มีความหลากหลาย มีจำนวนกว่า200สกุลรวมประมาณ 1,000 ชนิด ทรงห่วงใยเป็นอย่างยิ่งเมื่อทราบว่าทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าชนิดนี้ ได้ถูกนำออกจากแหล่งธรรมชาติในป่าเป็นจำนวนมาก เกินกำลังธรรมชาติจะฟื้นคืนได้ โปรดให้หน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันฟื้นฟูอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ไทย ดังเช่น โครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์ และโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารี อันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้น บัว ราชินีแห่งไม้น้ำโดยเฉพาะบัวพันธุ์พื้นเมืองของไทยทรงโปรดปรานเป็นอย่างยิ่ง ได้พระราชทานพระราชดำริให้ศึกษารวบรวมและอนุรักษ์พันธุ์บัวเพื่อให้คงอยู่คู่วิถีชีวิตไทย เช่น บัวจงกลนีอันเป็นบัวโบราณที่บางตำราว่าเป็นพันธุ์บัวดั้งเดิมของไทยมาแต่สมัยสุโขทัย บัวหลวงสีชมพูกลีบไม่ซ้อน ที่รู้จักกันในชื่อบัวหลวงพระราชินี มีขนาดใหญ่กว่าบัวหลวงปทุมทั่วไป แม้จะปลูกในภาชนะจำกัด ความยาวสูงสุดจากโคนถึงขั้วดอกประมาณ 3 เมตร บัวสีกิติยา เป็นบัวลูกผสมพันธุ์ใหม่ ประเภทบัวสายบานกลางคืน ดอกสีแดงสด กลีบซ้อนมากถึง 32 กลีบ ซึ่งมากกว่าปกติ พระองค์ทรงมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน จึงโปรดให้อนุรักษ์พันธุกรรมพืช พร้อมไปกับการส่งเสริมปลูกเพิ่มเติม เพื่อการใช้อย่างต่อเนื่องในเชิงเศรษฐกิจ เช่น หญ้าลิเภา ซึ่งเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง พบมากในภาคใต้ เมื่อมีพระราชดำริให้ใช้ประโยชน์ นำเถาหญ้าลิเภามาสานผลิตภัณฑ์ต่างๆ จึงทรงส่งเสริมให้ปลูกทดแทนในท้องถิ่นตามธรรมชาติ รวมทั้งพืชตระกูลหวาย ไผ่ และหม่อน การทรงงานฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ล้วนช่วยให้พรรณไม้อันมีค่าและงดงาม ฟื้นคืนมาคงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป